สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน MeeOy เองนะคะ วันนี้MeeOy จะมาชวนท่านผู้ชมทำมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่ม ที่มีรสชาติ 3 รส มีรสเปรี้ยว หวานและเค็มตาม และจะมีความกรอบอร่อย ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดยังไม่เคยลองทำทานเอง และสนใจสามารถทำตามMeeOyได้เลยค่ะ ก่อนอื่นMeeOyจะเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่สดๆจากต้นเลยนะคะ MeeOyก็จะใส่ถุงและปิดปากถุงให้สนิทนำแช่เย็นนะคะ ประมาณ 2-3 วันเพื่อให้ลืมต้น คำว่าลืมต้นก็คือการทำมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้มียางน้อยลงหรือแทบจะไม่มียางเลยนะคะ หลังจากที่MeeOyแช่เย็นได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ MeeOyก็จะเด็ดออกจากขั้วจนหมดเลยค่ะ MeeOyจะทำการซูมใกล้ๆนะคะ เมื่อเด็ดออกจากขั้วจะไม่มียางออกมาให้เห็นเลยค่ะ และเมื่อMeeOyเด็ดออกจากขั้วจนหมดเรียบร้อยแล้ว MeeOyจะนำไปชั่งให้ได้ 500 กรัมนะคะ หลังจากนั้นล้างทำความสะอาด เอาขั้วเอาเกสรออกให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOyนำใส่จานและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะไปเตรียมน้ำผสมกับเกลือ เพื่อนำไปแช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ MeeOyจะเติมน้ำพอประมาณนะคะ ในชามผสมหรือท่วมมะม่วงหาวมะนาวโห่และเติมเกลือประมาณ 2 ช้อนแกง หลังจากนั้นคนส่วนผสมจนกว่าเกลือละลายดีและพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการหั่นแบ่งครึ่งของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ จะเห็นได้ว่าเวลาMeeOyหั่นครึ่งนะคะ จะไม่มียางของมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้เห็นเลยค่ะ หลังจากนั้นนำไปแช่น้ำที่ผสมเกลือที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ ที่แช่เกลือก็เพื่อว่าให้มะม่วงหาวมะนาวโห่ลดความเปรี้ยวน้อยลง และให้มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ไม่ให้มีสีคล้ำค่ะ หลังจากที่หั่นแบ่งครึ่งจนครบ 500 กรัมแล้ว MeeOyจะพักทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง หลังจาก 2 ชั่วโมงที่ทำการแช่น้ำเกลือ ให้ท่านผู้ชมใช้ด้ามช้อน จะเป็นช้อนแกงหรือจะเป็นช้อนยาวสำหรับทานข้าวก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวก แค่เอาเมล็ดออกให้หมด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ หลังจากที่เอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้ว MeeOyจะนำมาล้างน้ำสะอาดประมาณ 2-3 น้ำค่ะ หลังจากที่ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOyจะตักขึ้นมาพักใส่ตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำค่ะ เมื่อสะเด็ดน้ำดีแล้ว MeeOyจะเทใส่ชามผสมนะคะ และเติมน้ำปูนใส MeeOyจะเติมน้ำปูนใสให้ท่วมมะม่วงหาวมะนาวโห่เลยนะคะ อัตราส่วนของน้ำปูนใส MeeOyจะคีย์ไว้ที่ใต้คลิป ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลยนะคะ หลังจากที่เติมน้ำปูนใสแล้ว MeeOyเติมเกลือประมาณ 50 กรัม และคนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าเกลือละลายดีค่ะ เมื่อเกลือละลายดีแล้ว MeeOyจะแรปพลาสติกทำการดองทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 วัน 1 คืนนะคะ หลังจากที่ทำการดองประมาณ 1 วัน 1 คืนแล้ว MeeOyจะนำมาล้างน้ำสะอาดนะคะ ประมาณ 3-4 น้ำ เพื่อลดความฝาดและความเฝื่อนของน้ำปูนใสและลดความเค็มของเกลือค่ะ เมื่อล้างน้ำประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว MeeOyจะตักขึ้นมาใส่ตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำและพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการทำน้ำเชื่อม MeeOyตั้งหม้อค่ะ เปิดไฟแรง ใส่น้ำตาลทราย 400 กรัม ตามด้วยน้ำสะอาด 160 กรัม เติมน้ำมะนาว 1 ซีก หรือประมาณ 1 ช้อนชา MeeOyเติมน้ำมะนาวเพื่อไม่ให้น้ำเชื่อมตกผลึกนะคะ และสุดท้าย MeeOyเติมใบเตย 3 ใบขมวดเป็นปมลงไป MeeOyจะไม่ทำการคนส่วนผสมนะคะ เพราะถ้าทำการคนส่วนผสมแล้ว น้ำเชื่อมอาจจะมีการตกผลึกได้เช่นกันค่ะ เมื่อส่วนผสมของน้ำเชื่อมเดือด MeeOyจะปรับไฟเป็นไฟกลาง หลังจากนั้น MeeOyจะปล่อยให้ส่วนผสมของน้ำเชื่อมเดือด และน้ำตาลทรายละลายเอง เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว MeeOyปิดไฟค่ะ และทำการคนใบเตยกับน้ำเชื่อม เพื่อให้น้ำเชื่อมมีกลิ่นใบเตยมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นตักใบเตยออกทิ้งและพักส่วนผสมของน้ำเชื่อมให้เย็นตัวลงก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการนำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่พักบนตะแกรงจนสะเด็ดน้ำบรรจุใส่โหลแก้วและพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ เมื่อส่วนผสมของน้ำเชื่อมเย็นตัวลงแล้ว MeeOyจะทำการคนส่วนผสมเพื่อให้ความเข้มข้นของน้ำเชื่อมได้กระจายตัวนะคะ MeeOyจะตักน้ำเชื่อมลงไปในโหลแก้วที่มีมะม่วงหาวมะนาวโห่โดยผ่านการกรองก่อนนะคะ MeeOy กรองส่วนผสมของน้ำเชื่อมเพื่อให้น้ำเชื่อมมีความสะอาด เพราะว่าบางทีน้ำตาลที่MeeOyใช้ก็มีเศษสิ่งสกปรกติดมานะคะ เมื่อMeeOyเทส่วนผสมของน้ำเชื่อมลงไปผสมกับมะม่วงหาวมะนาวโห่จนหมดเรียบร้อยแล้ว MeeOyจะทำการคนส่วนผสมนะคะ และก็ทำการกดมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้จมไปกับน้ำเชื่อมให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาให้สนิทนำไปแช่เย็นประมาณ 3-5 วัน MeeOyนำไปแช่เย็นประมาณ 5 วันนะคะ เพราะว่ายิ่งแช่นานจะยิ่งเพิ่มรสชาติและมีความอร่อยมากยิ่งขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟสามารถรับประทานได้เลยค่ะ MeeOyต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอMeeOyตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าชอบฝากกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ